สวัสดีครับ วันนี้พามาชมข้าวหอมพวงครับเบอร์20ครับ ใกล้เกี่ยวแล้วครับ เหลืองนะครับ20กว่าไร่ครับ นี่ครับ รวงเป็นปั้นเลยครับ นี่ครับ25ไร่ครับแปลงนี้ครับ รุ่นก่อนครับ รุ่นก่อนรุ่นที่ผ่านมาครับ อีแปลงนี้ทำสถิติไว้ครับ25ไร่ได้เคยได้ไปถึง33เกียนครับ ข้าว หอมพวงเบอร์20นี่นะครับ คราวที่ แล้วก็คราวที่ผ่านมาครับ25ไร่ได้ไป28เกวียนครับ นี่ครับดู นี่ครับ เบอร์20ครับ คงไม่เกิน อากาศเปิดคงน่าจะเกี่ยวได้แล้วครับเนี่ย ดูรวงครับ สุดยอดครับ นี่คงไม่ขาดเกวียนนะครับรอบนี้ดูแล้ว นี่ครับ นี่ รวงยาวจังเลยครับ เป็นปุ่ม นี่ครับเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับรวงเดียวนะครับ นี่ครับ ยาวริบเลยครับรวง นี่ครับดูยาวจะสุดมือให้ได้เลยครับ ยาวคืบกว่าเลยครับ นี่ครับรวงนึงครับ ดีมากเลยข้าวครับ ลุงแก ชอบ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับกับขี้หมูครับ หนักขี้ไก่ขี้หมูครับ ขี้ไก่ขี้หมูนี่รวมๆกันแล้ว100เกือบ200ลูกครับ เคมีน่าจะประมาณ20ลูกครับเขาว่า เป็นหนัก ชีวภาพแทนครับ ล้มครับ ข้าวพันนี้เสียอย่างเดียวครับถ้าล้มนานๆแล้ว มีน้ำแช่อื่นๆงอกคารวงเลยครับ แต่ปริมาณได้นี่โหแน่นอนครับ นะครับ เดี๋ยววันเกี่ยวจะมาอัปเดตให้ดูครับ ว่าข้าวไหลดีไม่ดีครับไหลดีขนาดไหนครับ มีแต่รวงครับ รวงเป็นปั้นมันปั้นเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ราคาช่วงนี้ก็ 8,200 8,300 8,100 ครับ แดงดีแห้งดีก็ได้ครับ 8,300 8,400 ครับ นี่ครับ เสร็จนี่เดี๋ยวลุงก็ปั่นหมากฟางอีกครับลุงชอบปั่นหมากฟางครับ ปั่นหมากฟาง แล้วก็ หว่านต่อครับน่าจะใส่เบอร์20ครับ พอลุงก็ใส่มา 3-4 คราวแล้วครับ จะเบอร์20ครับ นะครับ แปลงนู่นก็อีกแปลงนะครับรุ่นหลังครับฟากคะนาฟากภูไม้ไปนะครับ ภูไม้น้อยๆครับ นั่นก็เบอร์20ครับ นั่นของลูกชายของลุงครับลูกเขยครับ ของเจ้าของรถเกี่ยวครับ สุดยอดเลยครับข้าว แต่ละรวงครับ ใหญ่จริงๆครับเป็นป้มเลยครับ วิดีโอชุดนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตวันเกี่ยวให้ดูใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ